หนึ่งปีต่อมา อือฮึ
พี่ข้าต้องอยู่จังเลย
หิวเหรอ คนรับใช้
ได้
เตรียมอาหารด้วย
โอเคค่ะนายท่าน อืมเดี๋ยวไปนี้ จึ๊บ
จะไปแคมปิ้ง
จึ๊บจึ๊บ
แล้วรีบเตรียมอาหารเราจะไปแคมปิ้งกันวันนี้
อันนี้ค่ะพิซซ่าชีส ไม่โรยหน้า
อ่ะ
สำหรับคุณค่ะ เย็ด
ไม่นะ
ไม่เป็นไรฉันไม่
งาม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  ฉันกินเองครับ
ป้าใสจะไปนอนก่อนไหมเดี๋ยวค่อยกินข้าว
อืม อ่ะเรียบร้อยเราไปหนึ่งคุณฟ้าใสคุณฟ้าใสจะจัดเต็มเลยอลิสไม่ต้องจัดเต็ม
กินก่อนก็ได้
เสียดายอ่ะ
ปรับปรับ
กินเองก็ได้
ไม่เป็นไรหนูมีพิซซ่าอยู่
ฟาร์ม
อ้าวป้าใสมีแล้วคุณกินเองเถอะคนรับใช้
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคมันไม่ช่วยค่าทางสูงเลย
อันนี้ค่ะ อืม นั่นไง
ขอบคุณนะคนรับใช้ที่เตรียมอาหารให้ถึงแม้ว่าคือจะใจร้ายกับฉันก็ตามนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้างมาเดี๋ยวฉันจะลดเดี๋ยวฉันจะลดค่าจ้างที่เหลือสองบาทเลยคอยดู
นายท่าน ไม่เอาตอนนี้ขึ้นนอนกันเถอะเจ้าค่ะ
มาฟ้าใสไปนอน
มาแล้ว
มันมีห้องหนึ่งที่ปิดอยู่ฟ้าใสอย่าไปเปิดเล่นนะจ๊ะเข้าใจไหม
จะพาป้าใส่ไปนอนก่อน
พาฟ้าใสไปดูห้องที่มันปิดอยู่ด้วยนะ
ได้ฉันจะพาฟ้าใส่ไปนอนนี่ตรงที่ตัด
หนูนอนตรงนี้ไม่ได้นะ
นี่คือที่กับสัตว์เลี้ยง
แล้วมันไม่นอนตรงนี้
ไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงไง
นอนอยู่คนหนึ่ง
แล้วพอใส่ต้องกินอาหารตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฉันต้องอ่านหนังสือเรียนที่บ้านเพราะตอนนี้โควิดพวกเราต้องเรียนที่บ้านเนาะ อือฮึ พาฟ้าใสดูด้วยนะว่าห้องไหนห้ามเปิดอ่ะ
อาบน้ำใครอาบน้ำเนี่ย
ใช่
กัญชาแมว
คุณบัณฑิต
กัญชาแมว
มีคนยังไม่ได้หลับ
ไปนึง มีคนมาส่งของ
ก็เลยนะคะทุกคน
กัญชาแมว
โอ้ยอย่าไปเลย
ขออนุญาตเวลานอกแป๊บ ไปเก็บน้ำปึ๊บ
โอเคส่งของเสร็จแล้ว ไม่รู้
อ่าฟ้าใสนั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวตอนเช้าต้องต้องไปอาบน้ำนะอ้าวฉันนั่งเฉยเลย
อ่ะปล่อยฟ้าใส
เปิดทีวีอ่ะฟ้าใสนั่งเลยนั่งเลยจะให้ฟ้าใสดูทีวี
ที่จะไปดูห้องที่จะไปดูห้องหน่อยนะที่จะไปอ่านหนังสือเรียนฟ้าใสห้ามตามมาเข้าใจไหม งั้นชาแมว
ลูกเก่ง
อืมดีดีดี
นั่งเลยฟ้าใสดูทีวีเลยพี่ดูด้วย มามา ให้ใช่แมวนั่งนี่
อย่างนี้แหละวันที่ฟ้าใสจะได้รับของดี
เดี๋ยวฟ้าใสไปย้ายที่ตรงนี้อ่ะมาย้ายด้วย
เออได้แล้ว
โอ้ย
ห้องนี้ เออดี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 
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่อ่ะเอ้า
ใช้ใช้
จิ๊บ
เออ
จิ๊บ
ก็ใส่จะลงกัน
จิ๊บ อ่ะคุณกระแจเมย์อย่าพาไปอาบน้ำนะคะ
อืม
ตั้งแต่เธอยังไม่ได้นอนอ่ะ
อืม เอาก็พามันไปนอนสิคุณเป็นคนรับใช้
ไม่รู้อยู่ไหน
อาบน้ำอยู่จ้า
ฮะ
อาบน้ำอยู่
ไหนไม่เห็นเลย ไม่ถึงปัดไม่ถึงตัดเดี๋ยวเธอ
น่าจะกินน้ำอยู่ไหม
เดี๋ยวไปดูดิ
กินน้ำอยู่ในห้องเกมเมอร์
เออจริงด้วยฉันทิ้งว่ามันไว้ตรงนั้นนี่นะ
เฮ้
ไหนไหนนะป้าใสคุณไปเล่นไปก่อนนะคะ
ใครป่วยเนี่ย
ป้าใสระวังนะคะมีสัตว์ป่วยค่ะมีสัตว์ป่วยถูกกักบริเวณค่ะ
อยู่ไหนอ่ะจะได้ไม่ออกไป
อยู่ในห้องเกมเมอร์ค่ะห้ามเข้ามานะคะใกล้ๆห้องอาหารนะคะ ห้ามเข้ามานะคะ
อาบน้ำเสร็จแล้ว
โอเคค่ะอย่าพาไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวนะคุณหิวนี่คะอย่าให้ให้กินอาหารนะคะ อ่ะ
ใช่กำลังกำลังจะเดินมากินข้าวอยู่พอดี
มาอย่าทำให้นะคะคุณแค่ใส่พริกคุณไม่ต้องใส่มะเขือเทศ
ฮะ เด็กอะไรเนี่ยกินพริกเป็นด้วย
นี่ข้าวใส่ชอบกินมั้ง <laughs> โอ้กินอย่างอร่อยอร่อย
ห้องนี้ได้ถูกปิดไว้แล้วจะไม่มีใครเข้าโดยเฉพาะเจ้าของที่จัดบ้านโอเคไหมคนรับใช้
นายท่านพิซซ่าเสร็จแล้วค่ะ
อะไร พิซซ่าเสร็จแล้วเออเดี๋ยวลงไป
นายคะ
จัดห้องเอ้ยห้ามเข้ามาห้ามเข้ามา
เอ้ย เอาให้ยึดอ่ะเอาไป
ชมพู เธอว่าเป็นไงสำหรับของขวัญฟ้าใส
ก็ดีดีเอาไปพิซซ่ากินเองนะฉันพาทัพใสไปโรงเรียน แล้วคุณฟ้าใสคะเอาอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ผมมาทำพิซซ่ากินเอง
ฮ่าฮ่า เราเก็บไว้เผื่อตอนหิว
เอา ได้ค่ะอย่าพบนะคะเดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันค่ะ
แต่ฉันอยู่บ้านนะ
อันนี้ช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงที่มันป่วยด้วยนะ ช่วยดูสัตว์เลี้ยงที่มันป่วยด้วยเพราะฟ้าใสจะได้ไม่ต้องแบบโดนกัดบริเวณไม่มีดูดิ เออ ไม่มีอะไร
ไม่ได้
มาฟ้าใสจะได้นั่งมอเตอร์ไซค์วันนี้
ไปเอ้ยหัวจมปอช่วยด้วยอ่า
เอาวันนี้ซิ่งกันเลย ชวับชวับ
ฉันนั้นซื้อ โคมมาเยอะมากมา
ชวับเฮือ
เป็นไรเหรอ
เชื่อ
ขับเป็นไหม
ช่วยด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปลังเลกันเลยนะคะ
ผมว่าคุณขับไม่เป็นเท่าไหร่นะ
จู
นี่มอเตอร์ไซค์คุณหรือมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ย
อย่าไป เดี๋ยวไปโรงเรียนกันค่ะ
เพราะว่าเป็นไง โอ้
โอเค
ไม่เอาอ่ะ
พี่หนูป่วย
ฮะ
อ้า ป่วย
อ้าป่วยอย่าพาไปโรงพยาบาลก่อน
อ้า
สวยแล้ว สวยแล้วอ่าอ่าอ่า
ฟ้าใสรอเดี๋ยวฟ้าใสไปนั่งรอคุณหมอนะเดี๋ยวฉันไปจองคุณหมอให้รอแป๊บนึง
สวยแล้ว
โอเค
ฟ้าใสเข้าไปรอในห้องตรวจเอาฟ้าใสเข้าไปรอในห้องตรวจเข้าใจไหม
ได้ใส่หน้าตัวนี้ก่อนนะครับเป็นหนึ่งหานั่งที่นั่งไม่ได้ แล้วฟ้าใสอย่าฟ้าใสนั่งด้านหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวคุณหมอมาค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนึงนะคะอึ๊บ drop baby นี่ เดี๋ยวเรา drop baby ไม่ได้
แต่เป็นยี่ไม่ได้คือไง
นั่งไม่ได้เอานั่งได้ฟ้าใสมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ค่ะคุณฟ้าใสมานั่งค่ะเออนั่นแหละนั่งไว้ก่อนนะคะรอคุณหมอมานะคะ
เนเวอร์
รอจนกว่าคุณหมอจะมานะคะอย่าคุณหมอจะเดินมาค่ะ
อ่าเดี๋ยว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 
ที่เปลี่ยนตัวแต่ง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 ตัว แต่งตัวอย่างนี้แหละแต่งตัวอย่างนี้แหละกางเกงหามาเปลี่ยนเรา
อืม
ฟ้าใสไม่น่าป่วยเลยเนาะ
เออมันก็จริง
หนูเป็นผู้ป่วยโคม่า
เอ้ยโควิด
ไม่ใช่โคมะเฮ้ย
โคม่ามันคืออาการผู้ป่วยใกล้ตาย
เด็กนี่มันเล่นมุกเป็นด้วย
ฮะ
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 ใกล้เดสมอลเล่นั่นแหละ
มีเด็ดเลย มองใส่หมวกอะไรนี่
ใช่มันมีผู้ป่วยโคม่าจริง
นี่นี่จะน่าจะเหมือนอยู่
ๆโอ้ ย
ปอปอม
ป่วยช่วยด้วย
เอาเหมือนอยู่เหมือนอยู่
โอ้ยเดี๋ยวทำไม
น่ะโอเค
ไม่ได้อยู่กับฟ้าใสใช่ไหม
D O G สอง เซฟ
หมอมาแล้วฟ้าใสอยู่ไหนเหรอคะ
เดี๋ยวมารับให้ค่ะคุณฟ้าใสคะหมอมาแล้วค่ะเดี๋ยวรับไปนะคะ ไปเร็วไปเร็วไปรักษาฟ้าใสกันไปผ่าตัด
ไม
ผ่าตัด่ ผ่าตัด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 
พามันนะ
ผ่าตัดผ่าตัด
ฮาตา
เดี๋ยวไปเอาแอปเปิลให้พวกสัตว์
ฮาตาฮาตาฮาตา ฟ้าใสโอ้โห
เรียบร้อย อ่าตอนนี้ อย่าไปรอผู้ปกครองด้านหน้าเลยนะครับไปรอผู้ปกครองด้านหน้านะครับ พูดสิ
อืมไปรอผู้ปกครองด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวรอคิดตัน ตัวหนูมาล้านหนึ่ง
หายแล้ว
เรียบร้อย ผู้ปกครองมารับแล้วค่ะ มาไปโรงเรียนกันค่ะ แต่งตัวเร็วจุด เรารีบแต่งตัวอยู่ เขาเสียออฟฟิศไว้ฉันก็เลยรีบกดได้เลยไปค่ะคุณฟ้าใส นี่ค่ะโรงเรียนเข้ากันเลยค่ะ
ฟ้าใสเพิ่งเข้า
อันนี้มาโรงเรียนก่อนดิฉันส่งแอปเปิลให้ตัวเองค่อยกลับบ้านโอเคปะ อ่ะมาค่ะมาฝึกค่ะฝึก จะให้ฝึกจะให้ฝึก <laughs> ฟ้าใสต้องกินอันนี้นะคะ <laughs> กินจากถาด กินเลยค่ะ
เมียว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 
อ่า
สำหรับใจไม่ได้นอนไม่ได้กินไม่ได้ของ
เพื่อจะได้เขียนบอกกระดานให้ว่าวันนี้เพื่อต้องเรียนเรื่องอะไร เพื่อต้องเรียนเรื่องนี้เพื่อลองอ่านดูดีๆ
หนูจะนอนอยู่บ้านนะ
อ่า
เราใช้กริ๊งกริ๊ง
อ่านออกไหม
น่าน
กริ๊งกริ๊ง
อะไรนะเพื่อน
โคน่านโคน่านเหรอ
โคนันเพื่อนฮ่าโคนันโคนัน
กริ๊งกริ๊ง
โคน่าน
ใช่เพื่อนจับจับ
กริ๊งกริ๊งโทรศัพท์เข้ากริ๊งกริ๊ง
โต เอ๊ะ อะไรนะคะ
อ๋อฟ้าใสก็เรียนเสร็จหรือยังฉันเรียนอยู่บ้านน่ะได้พาฟ้าใสมา
อ๋ออันนี้ฟ้าใสกำลังจะกลับค่ะกลับโดยด่วนเลยค่ะ
ดีดีดีเราจะได้ตัดสายริบบิ้นเอาละ
ฮะ
ถ้าเล่น
มาถึงแล้วค่ะ
ถึงบ้านแล้วเออดี
แล้ววันนี้นะคะ
วันนี้วันเอ้ย
ปิ้ง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพาฟ้าใสมายัง
Happy birthday to you Happy birthday
ชื่
to you
อ you birthday
Happy birthday
birthday Happy birthday to you
Birthday to you อี
วันนี้วันเกิดฟ้าใสเอง
ไม่เกี่ยวนะเพื่อน
มา
อ่า
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวพี่จะให้ของขวัญ มาไปดูของขวัญกัน
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นฟ้าใสฟ้าใสรอก่อนนะรออยู่ด้านหน้านะรออยู่รอรอรอ
รอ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  แต่ถึงเวลาตัดสายริบบิ้น เปิดประต
เพื่อนเปิดประตูเพื่อนมาเร็วเข้าเลย
ู ห้องฟ้าใสเองจ้า
ห้องฟ้าใส มีตุ๊กตาด้วยมีแทมเบอรีนด้วยเพื่อนมันเด้งได้จริงด้วยเด้งได้จริงเด้งได้จริง
ว้าวฟ้าใสหนูชอบปะล่ะ
มีไฟด้วยเพื่อนไฟไฟ
ชอบค่ะ
เพื่อนจะให้ของขวัญเพื่อนรอก่อนอยู่นิ่งๆเพื่อนอยู่นิ่งๆออกมาก่อน อ่ะ
ถ้าเกิดฟ้าใสโตไปพี่ก็จะเปลี่ยนห้องหนูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
เพื่อนจะให้ของขวัญเพื่อนนะอันนี้ของฉันอ่ะ yes yes
พี่ยังมีอีกอันนึงให้น้าฟ้าใสด้วยนะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเพี้ยนเพี้ยนอยู่เพี้ยนเพี้ยนอยู่รอแป๊บแป๊บแป๊บ
รอแป๊บนึงขอหาในกระเป๋าก่อนชิบชิบ
ฉันให้ อ่ะ
ชิบ
จักกดจักจัก
ชิบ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  ชิบชิบอยู่โซนไหนเนี่ยหา
ว้าว
นี่
นี่จ้ะของของฉันจ้ะเปิดเลย
ได้อะไรเหรอ
เฮ้ยอะไรมองไม่เห็น
ของของแบบนี้
โคล่า เอ๊ะ
อันนี้ของขวัญ
ตาย
กำลังใส่สัตว์เลี้ยง
ที่ฟ้าใสชอบไหมห้องหนูอ่ะ
น้องของเธอส่งของให้เลย
ค่ะใส่สัตว์เลี้ยงเหรอ
เย้ฟ้าใสมีลูกโป่งด้วย
เอาแป๊บนึงเราแป๊บนึงเราแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปไปของอลิสนะครับ
นี่เอาไหม
อ่านี่ของขวัญ
สุขสันต์วันเกิดค่ะให้อยู่กับพวกที่นานๆนะจ๊ะ กิฟติ้ง
ทำเหมือน
ต่อไปจ้า
อ่ะไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ได้ เอ๊ะ อะไรเพื่อนอะไร
ไม่ได้หมอนโอ้
ได้หมอไว้ก่อนนอนนะจ๊ะ
ชอบ เอ๊ะอย่าดูแลสัตว์เลี้ยงให้
ฟ้าใสมานั่งคุยกันมาดูการ์ตูนด้วยกันไหม
ดูกา
รับชมตอนต่อไป